การเลือกตั้ง นายกอบจและสอบจผ่านพ้นไปครับ สำหรับพรรคเพื่อไทย แพทองธารชินวัตรหัวหน้าพรรคเพื่อไทยได้เข้าประชุมพรรคเมื่อวานนี้ ได้กำชับ ให้สรุปบทเรียน จังหวัดต่างๆที่ได้รับชัยชนะและจังหวัดที่ไม่ได้รับชัยชนะ จัดมาเพื่อจะพบกับหัวหน้าพรรค สรุปบทเรียนวิจารณ์และวิจารณ์ตนเองอะไรทำนองนั้นครับ ผมถือว่าเป็นกิจกรรมที่ น่าส่งเสริม เพราะว่ามันมีแพ้มันมีชนะ ปะปนกันไป แต่สรุปรวมความแล้วพรรคเพื่อไทย ได้รับการเลือกจากพี่น้องประชาชน มาเป็นอันดับที่หนึ่งนะครับรวมตั้งแต่อุดรธานีจังหวัดอุบลราชธานีจังหวัดร้อยเอ็ดและจังหวัดอื่นใดก่อนหน้าวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ ประชาชนก็เลือกพรรคเพื่อไทยมามาก การเลือกตั้งวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ก็ชนะมาส่งสิบหกก็ได้สิบ จังหวัดนะครับถือว่าเป็นชัยชนะที่ สวยงาม ประการหนึ่งก็เกิดจากความสมานสามัคคีของพรรคเพื่อไทย โดยการนำของแพทองธารชินวัตรและผู้ช่วยหาเสียงดอกเตอร ทักษิณชินวัตรครับที่ ไปปราศัยหาเสียงในเขตต่างๆจังหวัดต่างๆนำชัยชนะมาสู่ พรรคเพื่อไทยต้องขอกราบขอบพระคุณพี่น้องทุกๆท่านทุกๆคนที่ลงคะแนนเสียงนะครับ แต่ก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ จากคนที่อกหักบางทีเป็นนักวิชาเกินเป็นผู้สื่อข่าวพยายามจะเต้าข่าวพยายามจะปั้นบอกว่า เห็นไหมล่ะการเลือกตั้งครั้งนี้นะทักษิณชินวัตรสิ้นมนมนขังไปแล้ว <laughs> พูดพูดแบบอคตินะครับพูดแบบคนที่ไม่พอใจ ในชัยชนะของตนเองเพราะมีบางพรรคบางพรรคนะครับจับพลัดจับผลูได้ที่นั่งเดียวทั่วประเทศนะครับน่าเห็นใจ ทักษิณชินวัตรหรือดอกเตอรทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีเป็นผู้ช่วยหาเสียงของพรรคเพื่อไทย ท่านจากบ้านจากเมืองถูกรัฐประหารไปอยู่ต่างประเทศถึงสิบเจ็ดเกือบยี่สิบปีครับกลับมาพี่น้องประชาชนยังต้อนรับอยู่เสมอ ผมถือว่าดอกเตอรทักษิณเป็นพลังสำคัญที่ผลักดันให้ได้รับชัยชนะในการเลือกตั้งนายกอบจและสอบจที่ผ่านมา อย่าง มีนัยสำคัญในทางการเมืองครับ เพราะว่าทักษิณนั้นคือดาวฤกษ์ ดาวฤกษ์เนี่ยคือเป็นดาวที่ส่องสว่างได้ตัวเองครับผมเขียนกลอนสั้นๆเพื่อ ให้ทุกคนจำได้ว่า ทักษิณคือดาวฤกษ์เบิกสว่างด้วยตัวเอง ผลงานเหมือนบทเพลงที่ขับกล่อมมายาวนาน คนรักและชื่นชมมากอุดมมหาศาล เปรียบดอกไม้ที่ผลิบานกลางสายธารประชาธิปไตยครับสรุปบทเรียนเพื่อเตรียมตัวในการที่จะรับศึกเลือกตั้งในปี สอง พันห้าร้อยเจ็ดสิบ ที่จะถึงนี้ครับ ขอกราบขอบพระคุณนะครับ แพ้เป็นพระชนะเป็นเจ้าอาวาสครับ ขอบคุณครับ